ค่ะสวัสดีพ่อจ้อยจ้า
อ่า ครับสวัสดีครับพ่อจ่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นๆนะพ่อเนาะ
เอาเขียนเลขไว้ก้อนรถมันค่อยว่านั่น
เดี๋ยว
เห็นเลขไว้ก่อนเลยนะครับ
เป็นจังไดพ่ออันเป็นเลขบนบ่
FC พ่อจ้อยตีให้แล้วเลขบน
บนฟันธงมาแล้วแม่นบ่ค่ะ
ชุดนี้ ชุดบนอย่างเดียวใช่ไหมครับพ่อ
แมนสุดบนอย่างเดียวสุดนี้ ไปซื้อตะบนบ่อยซื้อล่าง
อืม
เอาปากกา มีแต่เลขมันพ่อมีกระดาษเปล่าบ่ค่ะ เขียนเลขไว้หมดเลยอยู่นี่ก็ได้
ครับ
กระดาษเต็ม
<laughs> ไหลเพื่อ
ฝันนี่แหละเพิ่นตีให้จากคน8ศอกนี่แหละ780แล้วก็794นะตัดหางมันลงมาให้เพิ่นลด
เออ
มันค่อยเสียนั่น
บนบ่จ้า
บน
ฝันจังไดพ่อจังว่า780
FC ของพ่อจ้อยว่าจังซี่
จ้ะ
ให้ระวังคน8ศอก
อืมเอาทวนความฝันก็ได้ค่ะ
ให้ระวังคน8ศอก
มาจังไดฝันจังไดคนแปดศอก
ก็คือพ่อจ้อยที่แรกเนี่ยพ่อจ้อยฝันว่าได้จกหูครับจก
อืม
เขือบแตกดินแตกเขือบออก
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จกเข้าไปดินบ่ติดมือ
อ่า
ตมมันบ่ติดมือ
ครับ
ค่ะ
จกเข้าไปจกเข้าไปจนจำแขน เราพ่อจ้อยก็เลย ป้างอขึ้นก็น่าว่าซั่น ว่าสิงอขึ้นไปตามรถล้อมอไซค์มุ่นติ่งขิง
อืม
อยู่ทั้งเทิง
ค่ะ
วันนี้พ่อจ้อยเอาตะกี้กูคือบ่เห็นกูคือมานี่อยู่กูคือบ่เห็นว่าซั่นพ่อจ้อยว่า
ครับ
ค่ะ
วันนี้พ่อจ้อยก็เลยเหลียวไปเห็นคนยืนอยู่5 คน พ่อจ้อยก็เลยลุกก้องแก้งขึ้นรถลุกก้องแก้งขึ้นย่างไปหาเขานั่นแหละ
ค่ะ
ไปหาเขาเขาเลยว่ามึงอย่าเข้ามาเด้อว่าซั่น
อืม
บักห่านึงย่างวืดวืดวืดมาใส่เฮาบักห่าน่ะ
ครับ
บ้านนี้ซุ่มหนึ่งซุ่มอยู่หุ่นก็เลยว่าให้เราเข้ามาโลดว่าซั่นให้เราเข้ามาเบิ่งว่าซั่นให้เราเข้ามาเบิ่งเราจังค่อยให้เราหนีตัวว่าซั่น
อืม
บ้านนี้ มันก็เลยย่างกลับขึ้นไปพ่อจ้อยก็เลยย่างไปน้ำก้นมัน พ่อจ้อยก็อยู่เข้าไปมันก็ซุกพ่อจ้อยเข้าไปอยู่ในวงล้อม
ครับ อืม
ในวงล้อมคน8ศอกกันน่ะคน 5คน6กับพ่อจ้อย
ค่ะ ค้นหาคน
ครับ
บ้านนี้ เขาเจ้าก็เลยว่าเบิ่งให้ดีๆแล้วว่าซั่นเบิ่งแล้วก็เฝ้าหนีว่าซั่น คนซุกคน8ศอกแล้วเขาบอกเบิ่งคักๆแล้วจังค่อยหนีว่าซั่นเบิ่งแล้วก็เฝ้าหนีว่าซั่น บักหนึ่ง
อืม
พ่อจ้อยก็ยืนเบิ่งอยู่ในวงนั่นล่ะ
ค่ะ
ทีนี้บักหนึ่งมันมีฝา ดำๆมันก็เลย มันก็เลยนั่น มันก็เลยจับฝากมาให้พ่อจ้อยเบิ้งฝาดำ
ครับ
อืมฟ้าอั่น
ๆเบิ้งเบิ้งเบิ้งเด้อว่าซั่น
จังฟ้าทั้งน้ำสิเนาะกลมๆ
แม่นมันเป็นมุ่นๆคือฝาทิพเขานี่มันสิมีหน้าจับอยู่กลาง
ค่ะ
บัดแล้วมันเลยทิ่มลงในขี้ดินนั่นแหละทิ่มลงขี้ดินแผ่นดินน่ะ ฝาตัวนั้นก็หันเลยกิ้ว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 เลย
อืม
หันลงจำมับมันก็เลยจับขึ้นมามันก็มาคอดินออก ม้วนกลิ่งคิงอยู่ขี้ดิน
ครับ
นั่นละ ไอ้ FC ของพ่อจ้อยก็เลยว่าให้ระวังคนแปดศอก
ให้ระวังคนแปดศอก
ให้ระวังคนแปดศอกพ่อจ้อยก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วพ่อจ้อยอยู่ในวงล้อมว่าซั่น ให้ระวังมันสิเป็น780
อืม คือคนแปดศอกนี้ต้องมีแปด
แมน แมน
แล้วศูนย์นะพ่อ
ศูนย์นี่เขาว่า
กลมๆ
ล่างล้านเปอร์เซ็นต์ผู้เขาตี
อื
อ
ม
เขาตี 50ครับ
ืม
ครับ
เขาตี50 51ตัวลงตัวร่อง
ครับ
5051บ่
ล่างล้านเปอร์เซ็นต์แกว่า ผู้เขาตีแม่น
50 51มีตัวใดแน่ค่ะเลขล่าง
เลขกลางพ่อจ้อยนี่ พ่อจ้อยลูดครับ
รูดตัวใด
ลูดแต่50ฮอด5ฮอด58ครับ แต่ว่าลางบ่มีเก่าครับงวดนี้
อืม แม่นบ่ค่ะ
แมน แต่ว่าตัวพ่อจ้อยให้ FC ของพ่อจ้อยซื้อหลายก็คือ
อืม
50 51 58ครับ
50 51 58อันนี้ล่างใช่ไหมพ่อ
58 คือตัวเน้นเลย
แมนครับล่างตัวเน้นเลยสามตัวนี้เน้นเลย
คือชุดพิเศษชุดเน้น
แมนชุดพิเศษชุดนี้ชุดเน้นื
อ ม
เพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยนี่ ซื้อพ่อแล้วครับ
ค่ะ
พ่อจ้อยซื้อพ่อแล้วครับ
ซื้อพ่อซื้อคักแล้วป้าซื้อตัวใดคักๆค่ะ
เมาแล้วบ่พ่อ
แมน อยู่ไสมีอยู่ไสพ่อจ้อยเอาเบิดครับเลข50ครับ
ครับ
สำหรับเลข 50ครับ
50 ซื้อหลาย
ลอตเตอรี่นี่อยู่ไสมี เอาเบิด เลข50คือว่าพ่อจ้อยคิดว่ามันสิออก คักคัก
อืม
สามตัวนี่เน้นตัวใดค่ะพ่อจ้อย
เลข 50 สามตัวนี่พ่อจ้อยนี่ ต้องเน้นน้ำเบบซี่ครับ
ครับ
ค่ะ
780ครับ
780
บักหนึ่งมันพาออกมาว่าซั่นมันเลยเป็นซีว่าซั่น
อ
มันเลยเป็นซีเก่า
ืม ครับผม
มันเป็นจังซั่นล่ะ
ค่ะ
นี่พ่อจ้อยถึงได้บอกว่า
ฝันเที่ยเดียวนี่บ่จ้าแต่ต่องวด
แม่นฝันเทีเดียวขึ้นแล้วเลย
อ้าบ่ฝันดูตัวนี่
ฝัน <coughs>
บัดนี้
บาดนี้พ่อจ้อยนี่ซื้อเลขมาแล้วพ่อจ้อยฝันว่าเลยเล่นขี่กับฝันว่า
เออ เสี่ยงแล้วเนาะนี่
เห็นเกียน
อื
ไม่ยิ่งขับเกียน
ม อืมๆ
นั่นล่ะไม่ยิ่งขับเกียนก็ขับบ่คือหมูดิครับขับบ่
อืม
ค่ะ
คือหมูขับแข้งแข้งขับไล่แข้ง
อืม
อืม
ขับไล่แข้งไปน้ำห่วย เงึดพ่อจ้อยเงึดหยังเงึดเกียนบ่ขวมบักโม่เต็ม บักโม่เต็มเกียนครับ
เกียนบ่คว่ำ
แม่นครับ
เกียนสมัยโบราณใส่งัวเนาะลากเนาะ
แม่นบ่แม่นงัวใส่ควาย
ใส่ควายบ่
อืมครับ
อื ม
เกียนพ่อจ้อยเงิดว่ามันเป็นหยังทางดีๆมันคือบ่ขับไปมันคือจังอันเอาปีนขึ้นไปเทิงๆแข้งแรงแงงแรงแงงไปจังซี่นะ
โอ้ครับผม
ค่ะ
ควายก็ย่างไปย่างดี มันสิเป็นไม่ยิ่งขับบักโม่เต็มเกียน นั่นแหละช่วง
งูก็เป็นศูนย์น่ะเนาะ
พ่อจ้อยก็เลยว่า พ่อจ้อยรับรองว่าลางนี่มาแน่นอน
อื
50
ม
50นี่พ่อจ้อยมักหลายงวดนี่ แต่ว่ามันสิเป็นคือจังคือวังหนึ่งหันบ่สละ
เออฮ้อนปวดหัวจิต
กับพ่อจ้อยก็บอกว่าอย่าพากันมักแต่ตัวหนักหลายจังซี่ล่ะ
ๆค่ะ
คันมันออกตัวเบากันมันได้ทุนได้ห้อนขึ้นครับ ผู้ใดก็เงินเอาเงินเอาครับบักเก้าสองกับบักเก้าสามหัวซักทำกัน หัว
อืม
คนเน้นแต่92เยอะนะพ่อเนาะเขา
แมนครับ
แม่นๆ
ว่าเขาไม่เห็น90ครับพ่อ
ค่ะ
แมน
ครับ
พ่อจ้อยนี่สิบอกทุกคนที่โทรมาหาพ่อจ้อยพ่อจ้อยสิบอกเลยเลขมี6ตัวครับ
อืม
พ่อจ้อยบอกมีแต่ว่าให้ระวังไก่ท่านไก่เขาขังไว้ให้
ครับ
คันเฮาบ่เอาก็จักเสียจังไหน นั่นน่ะ เขาก็ตีมา093
อืม
คนก็มีถือกแน่บ่ถือกแน่หั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็
90มันมาจาก093ใช่ไหมพ่อ
แมนครับ
แม่นตัดเลน
ตัดเล่น
แมนเพราะ
สองตัว
เอานะครับ
พ่อจ้อยก็ตัดออกมาจากหั่นล่ะ
อืม จ้ะ
FC บอกว่าไม่เห็นนะฮะ
คันพ่อจ้อยบ่ถือกนี่พ่อจ้อยคือสิโง่หลายจังซี่นะ
ครับ
เพราะว่าเป็นเลขต่องวดของพ่อจ้อย
ค่ะ
ก็คือเลขต่องวดพ่อจ้อยนี่ก็คือความฝันที่ต่องวดนี่ก็คือ50ครับ
อืม
พ่อจ้อยบอกเลยว่า50
อืม
50นี่เป็นตัวประเดิมครับ ก็สิว่า50นั่นพ่อจ้อยจกคู่ขึ้นไปดันขึ้นไปแล้วกลับไปพ่อล้อรถครับ
ครับ
มุ่นติงคิงอยู่แต่ว่าบ่มีตัวรถมอไซค์มีแต่ล้อรถครับ
อืม
ค่ะ
นั่นแหละพ่อจ้อยถึงว่า50ครับ
ครับ
เมื่อพ่อจ้อยขึ้นไปต่ำกับล้อรถพอดีครับ
ฝันบ่ค่ะ
แมนครับฝันที่จกคู่นั่นแหละ
โอ้ อันนี้พ่อจ้อยฝัน ให้ FC ตีเอา แต่พ่อจ้อยมักส่วนตัวนี่คือ
50
อ
50พ่อจ้อยืตีง่ายๆบัดนี้
ม
คือพ่อจ้อยนี่ เอาตาม FC ตีเลขลับนี่มาไปพ่อ
เลขรับมากเข้ากันครับ
โอ้ มีมาแล้วแม่นบ่จ้ามาหลายตัวบ่ค่ะ
แมนครับ มาสองคู่ครับ
โอ้ เลขลับมีแค่สองหาง ตัวใดน้อค่ะเลขลับ
เลขรับมี58กับ50ครับ
อ้าวคือตรงกันแท้ล่ะ
เอาตรงกันเลยพ่อ
ตรงกันเลยครับ
พ่อ
โอ้